สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ชวนกันติวนะครับ เป็นอีกหนึ่งวันสำหรับ MathtoDay หายไปนานมากนะครับ วันนี้ยกตัวอย่างหนึ่งข้อที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วย้อนกลับไปดูได้ ข้อนี้ครับพูดถึงเรื่องของหอรมอเช่นเคยฮะ แต่ว่าเป็นหอรมอที่เหลือเศษเท่ากัน ครั้งที่แล้วเนี่ยที่พี่จำได้นะครับ มันจะเหลือเศษที่เป็นตัวเลข แต่ว่าอันนั้นอ่ะมันบอกเศษมาว่าจำนวนเท่าไหร่ แต่ข้อนี้ไม่ได้บอกจำนวนเศษมาว่ามันเหลือเศษเท่ากันน่ะเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆดูโจทย์ที่หน้าจอตอนนี้นะครับ เขาบอกว่า จำนวนที่มากที่สุดที่นำไปหาร แปดสิบเอ็ด สองร้อยหกสิบสาม แล้วก็ ห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วเหลือเศษเท่ากัน น้องๆเห็นไหมครับตรงนี้เหลือเศษเท่ากัน แต่ดันไม่บอกเราว่าเหลือเท่าไหร่ ถ้าเขาบอกว่าเหลือเท่าไหร่ไม่ยากครับ แต่ในข้อนี้เขาไม่ได้บอกว่าเหลือเท่าไหร่ แต่เขาแค่บอกว่าเหลือเท่ากัน ถามว่ายากไหมครับ ข้อนี้ยากหรือง่าย เราลองไปทำดูกันนะครับ น้องๆครับ ในกรณีนี้นะครับ ในข้อนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นหอรมอเหลือเศษเท่ากันนะครับ ครั้งที่แล้วก็เหลือเศษเท่ากันแหละนะแต่ว่าเหลือเศษเท่ากันที่ไม่บอกจำนวนมา ทีนี้ทำยังไงครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับน้องๆครับ เราจะไป step by step เลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้น้องๆเนี่ยนำเลขทั้งหมดที่เขาให้มานะครับ นั่นก็คือ แปดสิบเอ็ด สองร้อยหกสิบสาม แล้วก็ ห้าร้อยสี่สิบเก้า เอามาสลับกันลบนะนะครับ มาสลับกันลบโดยตั้งเลขมากไว้หน้านะครับ แล้วก็ลบด้วยเลขน้อย สลับกันลบแบบนี้ครับ พี่เอา ห้าร้อยสี่สิบเก้า ลบ แปดสิบเอ็ด ก่อนนะครับ แล้วก็เอา สองร้อยหกสิบสาม ลบกับ แปดสิบเอ็ด ก่อน แล้วก็ยังเหลืออีกคู่หนึ่งนะครับ ก็คือ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ลบกับ สองร้อยหกสิบสาม นั่นเอง น้องๆครับ หาผลลัพธ์ของทั้งสามตัวนี้ที่มันเอามาลบกัน ตัวแรกนะครับ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ลบ แปดสิบเอ็ด กดเครื่องคิดเลขก็กึกๆนะฮะ ก็จะได้ออกมาเป็น สี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ อันที่สอง สองร้อยหกสิบสาม ลบ แปดสิบเอ็ด ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แล้วก็สุดท้ายครับ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ลบ สองร้อยหกสิบสาม ก็จะได้มาเป็น สองร้อยแปดสิบหก ทีนี้น้องจะเห็นว่ามันก็จะได้ นะครับ ผลลัพธ์ออกมานะฮะ จากการลบทั้งสามตัวเลขนั้นนะสลับกันลบได้ออกมา ให้เรานำครับ ตัวเลขผลลัพธ์ทั้งหมด สาม ตัวนี้นะครับ ให้นำไปหาหรมอครับ ก็จะได้ออกมาเป็น สี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง และก็ สอง ร้อยแปดสิบหก ให้เอาไปหาหรมลงท้ายด้วยเลขคู่นะครับน้องๆเราใช้แม่อะไรได้ครับ เราใช้แม่สองได้นะครับใครที่ยังไม่ค่อยแม่นเรื่องหรมค่อยๆดูไปพร้อมๆกันนะครับ น้องๆครับใช้แม่สองได้ก็จะเป็น สอง สอง สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นคล้ายๆกับหารสั้นนะ นะครับสอง เก้า สิบแปด สอง หนึ่ง สองนะฮะสอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด สอง สาม หกทีนี้มันออกมาเป็นตัวเลขนี้ครับน้องๆมันออกมาเป็นตัวเลขนี้เรายังไงต่อเราก็ต้องพยายามดูว่าเอ๊ะมันจะมีแม่อะไรไหมนะที่จะมาหารมันต่อได้นะครับถ้าเรามองดูดีๆเป็นเลขคี่นะครับเราอาจจะใช้ลองแม่เจ็ด ดูไหมนะครับเอ่อลองแม่ แม่เก้าไหมแต่ในที่นี้นั่นก็คือแม่สิบสามนั่นเองครับ มีแม่สิบสามหารได้ครับน้องๆครับสิบสามอะไรได้สองร้อยสามสิบสี่นั่นก็คือสิบสาม สิบแปด สิบสามคูณอะไรได้ เก้าสิบเอ็ดนั่นก็คือสิบสาม เจ็ด เก้าสิบเอ็ด สิบสามคูณอะไรได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามนั่นก็คือสิบสาม สิบเอ็ดได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามทีนี้มีไปต่อได้อีกไหมครับมีแม่อะไรหารต่อได้ไหมฮะแม่เจ็ดได้ไหมครับไม่ได้แม่สองได้ไหมครับก็ไม่ได้แม่สิบเอ็ดก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหรมถ้ามันหารต่อไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวเนี่ยเราจะสุดอยู่แค่นี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะจบอยู่ตรงนี้เราก็จะได้หรมครับออกมานั่นก็คือ สิบสามคูณสองนั่นเองสิบสามคูณสองเป็นอะไรครับน้องๆครับ สิบสาม สอง ยี่สิบหกนั่นหมายความว่าข้อนี้คือยี่สิบหกนั่นเองครับ เป็นไงฮะงงไหมครับถ้าเกิดน้องๆยังงงอยู่พี่แนะนำนะครับให้น้องๆย้อนกลับไปแล้วทำพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งครั้งเพื่อ ดูผ่านๆสองครั้งทำความเข้าใจ นะครับพี่เชื่อว่าครั้งสามครั้งสี่น้องจะเข้าใจและจำมันได้นะฮะถ้าเป็นหรม ที่เหลือเศษเท่ากันแบบนี้นะครับให้นำตัวเลขทั้งหมดนะครับมาสลับกันลบนะฮะกรณีที่มันไม่ให้ตัวเลขเศษมานะครับน้องๆครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชวนกันติวใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe เข้าไปกดด้วยฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็ MathtoDay นะครับใครที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมความรู้ด้านคณิตศาสตร์วันละข้อนะฮะอาอาจจะไม่ใช่วันทุกวันแต่ก็จะมีมาเรื่อยๆช่วงไหนว่างก็จะเอามาให้น้องๆได้ดูเป็นทริคเป็นอะไรไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ MathtoDay อ่าฝากไว้ด้วยนะครับ MathtoDay เอาเพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ